Bonjour et bienvenue นะคะสำหรับวันนี้เมื่อวานวันก่อนเราเรียนเรื่องในเรื่องของพหูพจน์ของภาษาฝรั่งเศสไปใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เราเรียนอะไรรู้ไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ adjective หรือ adj นั่นเองนะคะ adjective คืออะไร คำคุณศัพท์ค่ะสวยหล่อรวยอะไรอย่างนี้คำคุณศัพท์นะคะแต่ว่าประเด็นน่ะคำคุณศัพท์อ่ะของภาษาอังกฤษน่ะจะอยู่หน้าคำนามแต่อยู่หลัง verb ช่วยถูกปะถูกปะอยู่หน้านามแต่อยู่หลัง verb ช่วยใช่ปะ แต่ประเด็นคือ adjective ของฝรั่งเศสไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะมันมีกฎตายตัวของมันอยู่ทุกตัวเลยนะเกือบทุกตัวของมันจะมีกฎตายตัวของมันแบบเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆอันนี้เราเอามาแบบง่ายๆก่อนนะคะเอาแบบโชว์ความง่ายของมันไปก่อนนะคะว่าเฮ้ยถ้าแบบว่าเราจะใช้ adjective กับภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะใช้ adjective ธรรมดาธรรมดาเนี่ย เราจะใช้ยังไงบ้างมาดูกันนะคะอันที่หนึ่งนะคะอ่ะ adjective ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะข้อสำคัญของเขาเลยก็คืออะไรคะ จะต้องทำการสอดคล้องไปกับเพศของเขา หนูจะใช้เพศอะไรก็ได้นะคะจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย adjective ตัวนั้นจะต้องสอดคล้องกับนามตัวนั้นทันทีนะคะโอเคไหมคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะดูนะคะ Jean est grand Jean est grand ก็คือชองตัวใหญ่นะคะ Marie est grande Marie est grande Mary เนี่ยก็ตัวใหญ่เหมือนกันแต่ลุงเห็นอะไรไหมคะ Mary เป็นผู้หญิงไง ใส่ตัว e เข้าไปใส่เออไปนั่นเองนะคะต่อไป il est français il est français เขาผู้ชายคนนั้นเป็นคนฝรั่งเศสนะคะเห็นไหมคะเห็นอะไรไหมคะ ลงท้ายด้วย s ธรรมดาธรรมดานี่เลยค่ะแต่พอเป็น l elle est française elle est française นะคะเป็นยังไงต้องใส่อะไรลงไปคะใส่ e ลงไปด้วยเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าง่ายๆเลยนะคะเราจะใช้ adjective นะคะให้ตรงกับประธานนะคะที่เขาให้มาประธานเป็นอะไรใช้ adjective แบบนั้นนะคะประธานเป็นผู้หญิงใช้ adjective ผู้หญิงประธานเป็นผู้ชายใช้ adjective ผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้น ใช้คำนามนะคะให้ถูกต้องทุกครั้งในการทำแบบฝึกหัดหรือแบบว่าการพูดนะคะในภาษาฝรั่งเศสนะคะโอเคค่ะวันนี้จิตแจ่มใสเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะแค่นี้เองง่ายๆนะคะภาษาฝรั่งเศสไม่ยากค่ะง่ายนิดเดียวเองถ้าอยากรู้หรืออยากเรียนกับครูก็กดลิงก์ได้เลยทักมาเลยนะคะสามารถเรียนได้ตลอดเวลาครูว่างนะคะออนไลน์นะคะแต่ว่าถ้าตอนเย็น ต้องขอหน่อยนะคะ เพราะตอนเย็นเนี่ยคุณครูอะแน่นมากนะคะ ไม่ใช่หมายถึงตัวครูแน่นนะคะ แต่หมายถึงแบบตารางครูจะแน่นค่อนข้างแน่นมาก เย็นกับเสาร์อาทิตย์ต้องขอเลยล่ะเป็นของเขาเลยล่ะนะคะ เด็กๆทั้งหลายนะคะ วันนี้คุณครูก็จะไปก่อนแล้วนะคะ Au revoir นะคะ แล้วเจอกันค่ะ อย่าลืมนะคะ subscribe แล้วก็ลิงก์ไปให้ครูด้วย ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูช่องครูในวันนี้ สวัสดีค่ะ